เอาอันนี้ไม่ใช่ฮี่จ้ะอันนี้พานนะ
เฮ้ย ภาษาม้าอีดง
ม้าก็พูดได้แค่นี้แหละ
เออ
โอ้โห ม้าฮี่เบาจังเลยนะ
อืม
ฮี่เบาแสดงว่าฮี่เด็ก
เออ อะไรขยายความด้วยทะลึ่งป่ะมึง
หมายถึงอะไร
ม้าเด็ก
เสียงเบา
เสียงเบาม้าเด็ก
แล้วถ้าผู้ใหญ่อ่ะ
ผู้ใหญ่ว่าเป็นงี้
ม้าผู้ใหญ่อ่ะ
ว้าว ดูแข็งกร้าว
โอ้
อืม นี่คือม้าผู้ใหญ่นะ
ใช่มาผู้ใหญ่ที่พี่ผู้ใหญ่
อืมแล้วถ้าม้าแก่ล่ะ
โอ้
ลำบากขนาดนี้กูวางยาแม่งตายไปแล้วนะ
จะขาดใจอยู่แล้ว
โอ้ก็จะได้แต่ละเฮียไม่เอา
แสดงว่า ม้าสู้ชีวิตไง
เอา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 มาขำไปเลย
มากลัวจะแก่เลย
เออ
นะมาขำอะไรนะมาขำผู้เล่มผู้เล่มเลยนะ
มากูแก่
เออแล้วถ้าม้าไม่ได้อาบน้ำล่ะ
เหม็นสาบ
อันนี้แปลว่า
เหม็น
เฮ้ย หมาเหม็น
บ้าเหม็น
พูดอะไร
ได้มาบ้าพานอ่ะ
เนี่ย
นี่ลอยกระทงที่ไหนมาเนี่ย
พาน
พานเหรอ
พาน
โอ้โห
นี่พานลึกขันน้ำมนต์หลวงพ่อ
เรียกว่าอะไรนะ
พาน
อันนี้เลยใช่ไหมจากเขาสามร้อยยอด
ไม่ ร้านทุกอย่างยี่สิบหน้างานเนี่ย
อ้าว
แน่เขาจะ
ไม่ใช่
ไหม
เออ
ให้เอาเขาสามร้อยยอด
ไม่ใช่อันนี้ไม่ไม่ใช่อันนี้
ใช่อันนี้หรือเปล่าแล้วไหน
อันนี้
โอ้โหคนละไซส์กันเลย
อันนี้ลูกพาน
อันนั้นอะไรน่ะอันเนี้ยกันน่ะอันเนี้ยอันเนี้ย ฮะ แล้วอันนั้นน่ะ
พัน
อันนี้อ่ะ อันนั้นน่ะ
พัน
อันนั้นน่ะอันนั้นน่ะ อันนั้นน่ะ
พัน
อันนั้นน่ะ อันนั้นน่ะ อันนั้นน่ะ
จ้าขออันไหนลูกนี่
ชอบอันใหญ่ไงให้เจ็บคอมันจะได้ไม่มีเสียงพูด
เพื่อก็ทั้งก็มีเสียงตลอด
พี่เสด็จพี่
หวายบางคนเพลง
เฮ้ย เฮ้ยฉันขอโทษมือมือมันเผลอไป ใคร
โอ้ยพี่
ขอโทษ
ตีขนาดนี้มึงไม่ต้องขอโทษกูแล้วพี่
นับถือไหมเนี่ย
นับถือดิ ทำดีๆทำดีๆอย่าทำไม่ดี
ขอโทษไงตกใจเห็นหน้าตกใจ
อีกหลายคืนเดี๋ยวหัวกะโหลกล้าง
อ๋อเดี๋ยววันนี้เปลี่ยนไม่เอานี่ตี
เอาอะไรค้อน
เออ จะได้เจาะเหมือนงานนู้น
ไม่ได้จะเป็นจะเป็น
ตัวอะไรเนี่ย
นี่เดี๋ยวพี่ยาค่ะที่ผมฉันให้ไปหาพานทอง
ฮะ
เนี่ย
มา
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อารีบจัดการเลย
เอามาทำอะไร
มันช่วย
ช่วยไง
เอาเลือดจากเนี่ย
เนี่ย
ใช่ไปลดล่างม้าตัวนั้นนู่นน่ะ
แล้วจะเป็นคนได้ใช่ไหม
เป็น
ใช่ไหม อะไรอ่ะ
เหม็นตด
อีโดนมึงตกตดมันตดหน้าเวที ไปปิดไฟตดด้วยหืม ดง ห้องน้ำอยู่ไกลบอกมันอัดอั้นทำไมอ่ะ
เอามาน้อง
หาอะไรวะ
เป็นไรอ่ะ
ที่บ้านผมไม่มีกลิ่นนี้
ตดไม่ใช่น้ำหอมหน่อยนะมึงดูดน้ำหอมเลย
อ้าว มันจะมูกผม
เป็นติเกอัจฉริยะมากมัน
มา
พี่ไปเดี๋ยวอย่าอย่าทะลึ่งหนูไม่ได้ตด
แล้วทำอะไร
เสียงกระซิบจากช่องแคบ
เร็วมากเลย
ไปตรงนั้น
ทำทำอะไร
จะช่วยไงเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำทำทำ
พี่
นี่เดี๋ยวจะนี้
จะไปไหนไหมคะช่วยบอกฉันก่อนนะไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จัดการ ใจเย็นพี่จัดการให้นะ
เอาโดไป อย่ากระพือมากเดี๋ยวมันมาอีก
อ่านอ่านห้องน้ำไม่ได้เข้าใช่ไหม
ไม่ได้ไป
เสียง เสียงดังมากเลย
ตีหัวออกตูด
เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไร
ไม่ต้องยุ่งอีรูจมูกบาน นี่รูจมูกมันนะพี่สูดดูได้เข้าไปทั้งตัวเลย
เฮ้ยก็
ไม่
บ้าตอนแรกเขาไม่ได้บานเขาตั้งใจทำให้มันบาน
ทำไม
เขาจะให้ผัวเขาเข้าไปกลางเต็นท์นอนไง
จะบ้าเหรอนี่
รักขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่
นี่แค่รูจมูกนะถ้าเห็นอีกรูนึงนี่ยิ่งกว่านี้อีก
อืม โห
โอ้ปาด
อะไรวะเนี่ย
แม่งเอ้ย
เออ
กูลื่นเป็นป่องเมนเลยมั้ง
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ย ฮะ
ไอ อีกรูนึงที่มึงว่ากูขอเข้าไปกลางเต็นท์อยู่ได้ไหม
จะบ้าเหรอรูหู
มึง
ก็หูมึงอะดิ
เออเอา
เอออย่าทะลึ่งไม่ชอบไม่ชอบ อย่าหยาบคายกับกู
นี่ลงไปข้างล่างอีพุดเดิ้ล
ทำไม โอ้ยโอ้
ไปเดี๋ยวถีบ
เก่งค่ะเก่งมากเก่งจริงๆตัวเท่าหมัดหมาเนี่ย
โอ้พี่หนู
ว่าเป็นหมัดหมาเลยอ่ะ
หนูไม่ชินนะ หนูพูดเลยมันพูดแรงเกินเราก็ไม่ชินหรอก
เออ เล็กกว่าหมาอีกนะ
แม่งเล็กกว่าคิดว่ากูเป็นแบบเกาะเกาะหมาไง เกาะ ว้า
อืม
ทำไม
แค่มันสูดลมหายใจออก แบบเนี้ย
ทำไม
น้ำตาหนูไหลเลยอะ
โอ้โห
ทำไม
มันแรงจัดเลยข้างในจมูกมึงอะ
จมูกไม่ใช่ไดบู
มึงนี่แหละ ทำไม
นี่นี่นี่
เธอเป็นใครอย่ามายุ่งกับฉันเอาไป
โอ้โห ตบนางเอกเขาเนะ
ใครเปิดถุงก๊อบแก๊ปอะ
หน้าผากมัน
แตกซะมั่งหัวเนี่ย
เข้าไป
อย่ามายุ่งกับฉัน ไป หน้าปวก
พอพี่นางมองหน้ามันฉันได้ดีเหมือนฉันคือใครจำได้ไหม
ฉันไปรู้กับเธอได้ยังไงฮะเธอเป็นใคร
โอ้ ยลอยหน้าลอยตา ลอยหน้าลอยตา
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย
ตบก็ไม่โดน
มาสิ เข้ามาสิ
มีอะไรกูช่วย
มาดิ มึงเพื่อนกูอะ เดี๋ยวกูเปิดทางให้มึงแล้ว
นี่เดี๋ยวนัดจังหวะกันก่อน
ปึ๊บ
วัด วัด
ไม่
ฮะ
ครั้งเดียวเดี๋ยวกูตบครั้งเดียว
มึงเอาครั้งเดียวเลย
เออ
แอนปุ๊บกูเข้าเลยนะ
เออ
มาดิ
มึงทำไม่ดีแต่มึงเล็งให้ดีเลยนะ
ทำไมแล้วไงฮะ
โอ้โห
โอ้
ฮะ
ดิร้อยหน้ากับกูแล้วกูไม่ชอบเลยเนี่ย เอานะหนึ่ง
ทำไมแล้วไง้แล้วไง
โอ นี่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 ทำไมทำไมทำไมตบด้วย
ทำไม กลัวที่ไหนกลัวที่ไหนฮะ
เฮ้ย
ปะ
ไป
เฮ้ยไปแล้ว
ไป
ไป
เฮ้ย ไปอะไรแล้วมึงโกงขนาดเนี้ย แล้วถ้าเกิดกูพูดเข้าไปเกิดอะไรขึ้นลูกออกมาน่าจะเหมือนใครนะมึงกับกูเนี่ย จะไปโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้
โอ้โห จะโผล่จะโผล่ที่ไหน
หลบไปที่ที่หลังหลบไป
กูให้มึงฆ่ามึงมึงโง่เองอะ
เล่นอะไรเกรงใจเขาหน่อยเห็นกรอบหน้าเขาเนี่ยเนี่ยวันนี้เนี่ยเขาเนี่ยเนี่ยเป็นไงกระจังหน้าไปจตุคามเลย
ทำไม จัสมิน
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 เขาเรียกจัส
ไม่ใช่จตุ
คาม
มิน
คาม
ไหนล่ะ ช่างเปรียบไม่ได้ดูหน้าตัวเองเลย
อุ้ย มึงว่าหัวหน้าเหรอ
ว่าเบล
หัวหน้าเขาพูดดูเมื่อกี้
เฮ้ยเบลพูดใส่ไมค์
นี่พระพี่นาง ถ้าพระพี่นางจำไม่ได้ฉันจะบอกให้รู้คนที่อยู่ตรงหน้าพระพี่นางอยู่ตอนนี้หม่อมฉันก็คือ
ค่ะ
แสงโสม ไงเพคะจำได้ไหม ไป โอ้ยดีจังเลยคนละเม็ดซะมั้ง
เฮ้ย